แม่ทัพปลุกฮึกเหิม ปะทะรอบสองได้คิดบัญชีแค้นแทนลูกน้องแน่ เสียขาในสมรภูมิรบปราสาทตาควาย พลโทวียุทธ ลักษิณ แม่ทัพภาคที่สองเยี่ยมให้กำลังใจการหัดเดินโดยใช้ขาใหม่ของหมวดบุ๊ก ร้อยตรีเกียรติวงศ์ สถาวร หัวหน้าชุดทหารรบพิเศษนักรบตาควาย ผู้สละขาทวงคืนแผ่นดิน เนื่องจากวีรกรรมสุดกล้าหาญของหมวดบุ๊ก บุกนำหน้าหมายเข้ายึดเนิน สามห้าศูนย์ และปราสาทตาควาย โดยจะเอาบังกะโลตอร์ปิโดเข้าไปวางเพื่อหวังทำลายสนามทุ่นระเบิดด้วยความกล้าหาญเพื่อเปิดทางทหารราบเข้าพื้นที่แต่เหยียบทุ่นระเบิดเสียก่อน ขณะเดียวกันหมวดบุ๊กผู้ที่เมื่อฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลคำถามแรกคือเรายึดคืนตาควายได้ไหมโดยไม่สนใจว่าขาข้างหนึ่งสูญเสียไปแล้วพลโทวียุทธ ลักษิณแม่ทัพภาคที่สองยังเข้าเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจปกป้องชายแดนโดยได้พูดคุยสอบถามอาการและให้กำลังใจแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บพร้อมทั้งรับฟังความต้องการความช่วยเหลือด้านต่างๆของกำลังพลและครอบครัวอย่างใกล้ชิดและแม่ทัพภาคที่สองได้ประสานงานกับทางโรงพยาบาลและหน่วยต้นสังกัดของกำลังพลให้ดูแลด้านรักษาความสะอาดปลอดภัยสวัสดิการและความเป็นอยู่ของกำลังพลอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ฟื้นตัวกลับสู่ปกติได้โดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามสมรภูมิปราสาทตาควายทหารไทยยังยึดไม่ได้แต่กลายเป็นข้อมูลที่สะพัดไปอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมลงสนามรบของทหารกัมพูชาซึ่งคาดว่าถ้าเกิดสงครามปะทะรอบสองฮุนเซนผู้นำสูงสุดของกัมพูชาจะต้องสั่งระดมกำลังทหารพร้อมกับอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนเพื่อตอบโต้ชนิดที่ไม่มีใครยอมใครโดยล่าสุดข่าวรายงานว่าได้มีการสั่งกรมทหารราบที่ห้าผนึกกำลังกับทหาร บี เอช คิว หน่วยอารักขาฮุนเซนจำนวนสี่กองพันเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทหารไทยและได้นำอาวุธหนักเช่นจรวดชนิดต่างๆประชิดชายแดนข่มขวัญทหารไทยแล้วเช็คความเคลื่อนไหวของทหารไทยซึ่งตอนนี้จัดว่าเตรียมกำลังพร้อมรบและยอมรับว่าหากมีการเปิดฉากปะทะสงครามรอบสองจะต้องดุเดือดกว่าเดิมซึ่งทางกัมพูชาจะต้องทุ่มเทกำลังไปถึงที่สุดปราสาทตาควายมากกว่าเดิม เพราะปราสาทตาควายถือเป็นเป้าหมายแรกๆของฝ่ายกองทัพไทยด้วยที่ต้องการจะเอาคืน ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนคนไทย เพียงแต่ว่าในรายละเอียดกองทัพก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่เท่านั้นพลโทวีรยุทธ์ ลักษิณแม่ทัพภาคที่สองลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้างถนนยุทธวิธีเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังสุรนารีในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษร่วมลงพื้นที่เพื่อติดตามผลการดำเนินการของชุดทหารช่างพัฒนาสนับสนุนภารกิจด้านโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์รวมทั้งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเป้าหมายสำคัญคือต้องการให้กำลังทัพภาคอีสานใต้เร่งสร้างถนนยุทธวิธีกลุยทางขนอาวุธพร้อมบุกสายฟ้าแลบสกัดเขมรขโมยจ้องลอบกัดเพราะก่อนหน้านี้มีรายงานความเคลื่อนไหวชายแดนไทยกัมพูชาว่ามีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการใช้ประโยชน์จากอาคารบ่อนคาสิโนตามแนวชายแดนหลายจุดตามจุดผ่านแดนเพื่อเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารเพราะอาคารคาสิโนเป็นคอนกรีตแข็งแรงจึงใช้เป็นที่กำบังทางทหารและใช้เป็นฐานที่ตั้งของโดรนในการปฏิบัติกับฝ่ายไทยที่ผ่านมาทหารกัมพูชาใช้โดรนในการบินปฏิบัติการสอดแนมฝ่ายไทยและคาดว่าใช้บินโจมตีฝ่ายไทยหากมีการสู้รบชาวเน็ตลุมถล่มทหารไทยพลาดท่าได้อย่างไรปล่อยทหารเขมรเข้ามาฉกรั้วลวดหนามไปต่อหน้าต่อตาครั้งนี้ได้รั้วลวดหนามไปครั้งหน้าทหารเขมรจะมาขโมยปืนทหารไทยหรือไม่ดังนั้นทหารไทยต้องไม่เสียหมาซ้ำสองแต่ล่าสุดลากคอได้แล้วทหารเขมรหัวขโมยเช็คประวัติเคยทำมาหากินชายแดนไทยกัมพูชาเป็นพ่อค้าขายของเก่าแถวช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านและชาวเน็ตต่างตั้งค่าหัวโดนหมายหัวข้ามแดนมาตีกระบาลแยกแน่ภาพทหารกัมพูชาคนที่ยืนอยู่มุมด้านซ้ายของภาพระหว่างที่มีการขนรั้วลวดหนามหีบเพลงของทหารไทยขนท้ายรถกระบะนั้นเคยเป็นพ่อค้าขายรถจักรยานนำเข้ามือสองและขายถ่านร้านตั้งอยู่ริมถนนตรงข้ามตลาดชายแดนช่องจอมบ้านด่านตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเหล่านี้ช่วงที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ในภาวะปกติไม่มีการสู้รบจะผันตนเองมาเป็นพ่อค้าขายของในพื้นที่ย่านตลาดการค้าชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงของไทยหลายรายอีกด้วยนอกจากนี้สำหรับบริเวณจุดที่ทหารกัมพูชาก่อเหตุขโมยขนรั้วลวดหนามหีบเพลงของทหารไทยนั้นเป็นสวนมะม่วงพันแก้วขมิ้นที่ชาวกัมพูชาซึ่งส่วนใหญ่เป็นครอบครัวของทหารกัมพูชาลุกล้ำดินแดนไทยเข้ามาทำการทำสวนปลูกผลไม้เข้ามาชายแดนกว่าครึ่งกิโลเมตรจำนวนนับร้อยไร่บริเวณใกล้กับช่องละยีตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ดังนั้นชาวบ้านตามแนวชายแดนจึงตั้งค่าหัวทหารเขมรหัวขโมยข้ามแดนเข้ามาโดนตีกระบาลแยกแน่